JK นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นบ้านสร้างใหม่ค่ะ ราคา 1,190,000 บาทนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวมือหนึ่ง อยู่บนที่ดินขนาด 143 ตารางวาค่ะ ราคาประเมิน 1,870,000 บาท เครดิตดี มีเงินทอนเยอะนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ซอยหลังสวนน้ำ เอวาญาในตัวอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ใกล้กับการไฟฟ้าย่อยกุดจับ เป็นชุมชนนะคะไม่เปี่ยวค่ะ มีเพื่อนบ้านราคาถูกนะคะ ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีห้องโถงที่กว้างขวางแบบจุใจเลยทีเดียว 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องรับแขก ราคา 1,190,000 บาทเท่านั้น ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดเข้าชมแปลงจริง ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ